สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันกับปูเป้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในวันนี้แน่นอนยังมีกิจกรรมดีๆนะครับที่น่าสนใจมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสิวแล้วก็ผิวมันนะครับเนื่องจากคราวนี้เนี่ยทาง La Roche-Posay ประเทศไทยนะครับได้จัดกิจกรรม Swap Campaign ขึ้นมาเพื่อให้เรานะครับนำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวสำหรับคนเป็นสิวผิวมันนะครับมูลค่าตั้งแต่300 บาทขึ้นไปยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้มูลค่า300 บาทขึ้นไปนะครับ เป็นขวดเปล่านำมาแลกนะคะผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองของ La Roche-Posay ในกลุ่ม Effaclar ได้ถึง 3 ชิ้นทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Cleansing Gel ในการทำความสะอาด Moisturizing Lotion ในการเช็ดทำความสะอาดเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวไม่มันวาวนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัว Treatment อย่าง Effaclar Duo นั่นเองนะครับ นอกจาก 3 ชิ้นนี้แล้วนะครับเราก็ยังจะได้คูปองส่วนลดมูลค่า 150 บาทเพื่อนำมาแลกซื้อผลิตภัณฑ์ La Roche-Posay ในครั้งต่อไปนะครับเป็นส่วนลดนั่นเองที่สำคัญนะครับกิจกรรมนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทุกคนสามารถนำขวดเปล่าของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้ามูลค่า300 บาทขึ้นไปไปแลกได้ฟรีได้เลยนะครับในสถานที่ที่ร่วมรายการซึ่งจะเริ่มนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคมเดือนนี้นะครับที่โรงพยาบาลและก็ร้านขายยาที่ร่วมรายการสำหรับร้าน Boots นะครับจะเริ่มรายการตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 22 สิงหาคมนะครับผมสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมว่าโรงพยาบาลไหนร้านขายยาไหนนะครับบูธสาขาไหนร่วมรายการบ้างนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.larocheposay-th.com นะครับหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับทาง Facebook ของ La Roche-Posay ประเทศไทยก็ได้ปูเป้จะมีลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับยังไงก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผม แน่นอนว่าปูเป้คงจะไม่มาพูดเท่านี้ละกันจริงๆเราเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Effaclar ของ La Roche-Posay อยู่แล้วนะครับปูเป้เคยทำรีวิวของ Effaclar ใน La Roche-Posay มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะแล้วว่ามันจะมีบางตัวนะครับที่มีการปรับสูตรแล้วก็เป็นตัวที่ปูเป้ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยด้วยนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะดูรีวิวสามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้าไปดูรีวิวได้นะครับแต่ว่าวันนี้จะถือว่า recap ภาพคร่าวๆนะครับว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Effaclar มีอะไรกันบ้างนะครับผม เริ่มต้นครับในกลุ่มของ Effaclar จะมีการทำความสะอาดเครื่องสำอางนะครับก็คือจะเป็นตัว Effaclar Purifying Micellar Water มันจะเป็นโลชั่นน้ำนะครับสำหรับใช้ทำความสะอาดเมคอัพเครื่องสำอางก็คือเทใส่สำลีครับแล้วก็เช็ดได้เลย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการหลีกเลี่ยงส่วนผสมของพาราเบนนะครับแล้วก็ส่วนผสมของพวกโพลีเอทิลีนไกลโคลอะไรต่างๆตัวนี้จะมีส่วนผสมของพวกแร่ธาตุซิงค์นะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดแบคทีเรียด้วยซึ่งก็ใช้โอเคพอสมควรทีเดียว นะครับ ต่อไปนะครับหลังจากทำความสะอาดเครื่องสำอางหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมาต่อด้วยการใช้เจลล้างหน้านะครับผมก็จะเป็น Effaclar ตัว Purifying นะครับ Foaming Gel นั่นเอง เจลตัวนี้ก็ใช้สารทำความสะอาดมาตรฐานที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะครับก็คือใช้แล้วหน้าไม่แห้งตึงถือว่าดีทีเดียว1ตัวนะครับใช้หมดมาหลายหลอดแล้ว หลังจากนั้นครับเราก็จะมาปรับสภาพผิวนะครับด้วยการใช้โลชั่นเช็ดผิวซึ่งมันก็คือ Effaclar ครับตัว Moisturizing Lotion เป็นสิ่งที่ประหลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือปกติแล้วโลชั่นเช็ดผิวนะครับหรือโทนเนอร์ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลปัญหาผิวมันนะครับแล้วก็ปัญหาสิวมักจะมีแอลกอฮอล์อยู่เยอะใช่ไหมครับซึ่งจะทำให้ผิว แห้งได้คือจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าตัวนี้กลับกันคือเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม ผิวมันนะครับเป็นสิวแต่ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็มีตัวที่ให้ความชุ่มชื้นนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของว่ามันจะทำให้ผิวหน้ารู้สึกมันหรือเหนอะหรือเปล่าเพราะว่าในตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของผงแป้งครับ ที่ช่วยในเรื่องของการดูดซับน้ำมันด้วยก็คือหลังจากที่มันแห้งไปแล้วเนี่ยน่าจะรู้สึกว่ามันเนียนๆไม่มันวาวนะครับผม พอเราเตรียมผิวเสร็จปุ๊บมันก็จะมีทรีทเมนต์ให้เลือก2ตัวครับก็คือ Effaclar K กับ Effaclar Duo นั่นเอง โอ้ เลือกยังไง ฉันสับสนขึ้นมาทันทีใช่ไหมมีความคิดนี้กันใช่ไหมครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับปูเป้จะมาบอกวันนี้ละกัน จริงๆแล้วนะครับตัวที่ปูเป้ใช้เยอะที่สุดจะเป็น Effaclar K นะครับอันนี้มีการปรับสูตรใหม่แล้วซึ่งในรีวิวในบล็อกนะครับยังเป็นตัวเก่าอยู่ตัวใหม่เนี่ยครับจะมีส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ retinol linoleate นะครับก็คือเป็นวิตามิน A ที่เกี่ยวข้องกับ linoleic acid นะครับเสริมขึ้นมานะครับผมคือด้วยความที่ว่าเดิมมันก็มี LHA นะครับ lipohydroxy acid ที่เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวสิทธิบัตรเฉพาะของทางเขาอะนะครับอยู่แล้วคือตัวเดิมรู้สึกบอกตรงๆว่าใช้แล้วเฉยๆมากๆคือแบบมันไม่ได้ช่วยอะไรเรามากเท่าไหร่แต่พอปรับสูตรแล้วมีตัว retinol linoleate นะครับมันช่วยในเรื่องของการลดการอุดตันได้ดีมากเลยนะครับผมคือเป็นคนที่แบบช่วงนี้สิวไม่ได้ขึ้นมากแต่จะมีการอุดตันเล็กๆๆๆๆตัวนี้จัดการได้แล้วก็ที่สำคัญที่ปูเป้ชอบอย่างหนึ่งคือมันไม่ทำให้ผิวแห้งแล้วก็ระคายเคืองนะครับแล้วก็มันใช้แทนมอยส์เจอไรเซอร์ไปได้เลยสำหรับตัวเองนะครับแล้วก็ทากันแดดจบแล้วนะ ระยะหวังผล1เดือนเป็นอย่างต่ำขึ้นไปนะครับดังนั้นตัวนี้ปูเป้จะแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการอุดตันนะครับส่วนถ้าเกิดมีเรื่องของการอักเสบจะต้องมีตัวแต้มสิวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ช่วยลดเรื่องการอักเสบนะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของอาการอุดตันไม่มากเท่าไหร่แต่มีการอักเสบบ้างนะครับหรือมีการใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวตัวอื่นคู่อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะใช้ตัว Effaclar Duo ตัวนี้ได้คือตัวนี้จะมี LHA ครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน B3 นะครับคือไนอาซินาไมด์จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบได้ด้วย นะ ตัวนี้นะส่วนตัว Moderate กับมันนะครับ ยังเฉยๆกับมันอยู่ แต่ว่ามันใช้เป็น moisturizer สำหรับผิวมันแล้วก็เป็นสิวได้อย่างดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์รักษาสิวที่เป็นยาครับ ได้โดยที่ไม่ก่อการระคายเคืองหรืออะไรเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวอยู่ ต้องการหา moisturizer ที่โอเคโอเคสักตัว Effaclar Duo ก็เป็นทางออกให้นะครับ ต่อไปเป็นตัวที่เสริมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น Effaclar AI ตัวนี้จะเป็นตัวแต้มสิวอักเสบหลัก นะครับ ตัวหลักๆที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบจะมีสารลดแบคทีเรีย 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมของไนอาซินามายหรือวิตามิน B3 ถึง 4%นะครับเขาอิงจากผลการวิจัยนะครับ ซึ่งเคย เอาไปให้ในรีวิวที่อยู่ในบล็อกแล้วแหละว่ามันมีการทดสอบเรื่องของการใช้ไนอาซินามาย 4%นะครับ เทียบเท่ากับคลินดาไมซิน 1%ทีเดียว ดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็น alternative เรียกว่าเป็นทางเลือกละกันนะครับสำหรับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มพวก antibiotic มาแล้วรู้สึกว่ามันเกิดการดื้อยาอะไรประมาณนั้น ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงด้วย แล้วอะซินามายก็ช่วยลดการอักเสบและช่วยลดรอยแดงด้วยนะในความรู้สึกส่วนตัวนะครับผม ตรงนี้แน่นอนใช้คู่กับผลิตภัณฑ์รักษาสิวหรือยา antibiotic ก็ได้ ก็คือให้ใช้พวกยาแต้มสิวอะครับ ที่คุณใช้อยู่นะครับผมตุ๊บลงไปก่อน แล้วก็ใช้อันนี้ตามลงไปอีกทีก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร คือผลิตภัณฑ์ของ Effaclar ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะใช้คู่กับทรีทเมนต์รักษาสิวที่เวลาคุณไปหาหมอได้อยู่นะครับ หรือในกรณีถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มั่นใจหรืออะไรยังไงจริง ๆ ให้นำส่วนผสมหรือนำผลิตภัณฑ์นะครับ ไปหาคุณหมอด้วยเลยว่าสามารถที่จะใช้คู่กับขั้นตอนในการรักษาสิวที่คุณใช้อยู่ได้หรือเปล่านะครับผมยังไงสิ่งที่ปูเป้จะฝากเอาไว้ท้ายที่สุดนะครับ การรักษาสิวนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องปกติทีเดียวที่เวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวครับ อย่างเช่นพวกวิตามิน A พวกกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะมีในเรื่องของการที่ทำให้การอุดตันหรือสิวเนี่ยมันโผล่ออกมาบ้างในระยะแรกๆนะครับ แต่โดยรวมครับ ถ้าเกิดสิวที่ออกมามีการหลุดไป การอักเสบน้อยลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ถือว่ามีอาการที่ดีขึ้นให้ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากกันเอาไว้ก็คือในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวนะครับผม ใช้น้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้มากเกินไปเพราะหวังว่ามันจะได้เห็นผลเร็วๆ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะครับ อย่าลืมว่ามากไปก็ไม่ดีนะครับ บางทีสิ่งที่มีประโยชน์กับเราอะครับ อย่างส่วนผสมต่างๆ เหล่านี้ ถ้าเราใช้มันมากเกินไปอาจเกิดการระคายเคืองนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้การรักษาสิวเนี่ยเอาไม่ได้ผลหรือแย่ลงก็ได้นะครับผม และที่สำคัญสิวไม่ใช่อะไรที่รักษาหายขาดนะครับ การที่ใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวแล้วสามารถควบคุมอาการของสิวได้แล้วนะครับ ก็เป็นไปได้ควรจะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้แบบโอ้โหยกเซตทั้งชุดตลอดเวลา แต่ควรจะมีตัวหลักๆสักหนึ่งตัวครับ อย่างเช่นปูเป้จะใช้ตัว Effaclar K อันเนี้ยประคองผิวไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเหมือนให้ผิวเกิดการอุดตันได้ยากเกิดสิวได้ยากขึ้นนะครับ ส่วนขั้นตอนอื่นๆ อย่างเช่นล้างหน้ากันแดดหรือมอยส์เจอไรเซอร์ปูเป้ก็อาจจะใช้ยี่ห้ออื่นควบคู่กันไปด้วยตามที่ตัวเองอยากจะลองประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะฝากเอาไว้ให้สำหรับทุกคนที่กำลังอยากจะรักษาสิวกันอยู่ละกันครับผมสำหรับคราวหน้านะครับ จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาฝากก็ต้องคอยติดตามชม อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดของ La Roche-Posay กิจกรรม Swap Campaign ได้ตามเว็บไซต์ที่ระบุเอาไว้เลยนะครับผมยังไงก็คราวหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย